สวัสดีจ้าแม่สินจ้าสวัสดีเช้าตรู่ของวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้นะคะราคาทองคำสปอตช่วงกลางวันปรับตัวในระดับสูงสุดในรอบหนึ่งสัปดาห์เนื่องจากนักลงทุนนะคะเข้าซื้อทองคำท่ามกลางความวิตกเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยยอดติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่นะคะจากสายพันธุ์เดลต้าได้เพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเพียง สิบสี่ วันที่ผ่านมาเป็น หกสิบเจ็ด ล้านรายนะคะในสหรัฐ ซึ่งสหรัฐติดอันดับชาติที่มีอัตราการติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่สูงสุดในโลกโดยเฉพาะทางตอนใต้ของประเทศเนื่องจากมีหลายรัฐนะคะที่อัตราการฉีดวัคซีนล่าช้ากว่าพื้นที่อื่นๆอย่างไรก็ตามนะคะตลาดยังคงติดตามความวุ่นวายในอัฟกานิสถานนะคะหลังจากกลุ่มตาลิบันยึดเมืองหลวงหากการเคลื่อนไหวของราคาทองคำนะคะไม่สามารถกลับขึ้นไปยืนเหนือแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ดอลลาร์ได้ทำให้มีแนวโน้มอ่อนตัวลงสู่แนวรับบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์และแนวรับถัดไปนะคะที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด ดอลลาร์ อย่างไรก็ตามนะคะต้องจับตาแรงซื้อเก็งกำไรที่อาจเพิ่มสูงขึ้นแต่หากไม่สามารถยืนได้นะคะมีโอกาสอ่อนตัวลงทดสอบแนวรับสำคัญที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้านี้นะคะเช้าวันที่ สิบแปด สิงหาคมปี สองห้าหกสี่ อ้างอิงราคาของวันที่ สิบเจ็ด นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด ห้า ครั้งราคาครั้งที่ ห้า เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ สิบแปด สิงหาคมปี สองห้าหกสี่ ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขายออก สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบหก บาท หกสิบแปด สตางค์ขายออก สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมปี สองห้าหกสี่ ซึ่งเป็นราคาก่อนที่ปิดตลาดในช่วงเย็นนะคะสรุปรวมนะคะของวันที่ สิบเจ็ด ราคาเป็นบวกไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำณที่นี้ด้วยนะคะ รอลุ้นกันนะคะว่าเปิดตลาดเช้านี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ